สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำสดชื่นแจ่มใสครับตื่นเช้ามา เมื่อคืนฝนตกครับ เดี๋ยวให้ดูดินว่าชื่นแค่ไหนชุ่มชื้นแค่ไหนนี่ นี่โอ้ยนี่ ชุ่มชื้นชุ่มชื้น ตกไม่แรงเท่าไหร่ครับแต่ก็พอเปียกนี่แหละ อันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยครับ เราน้อยก็มาเป่ากอง ตอนนี้เราจะย้ายไป นู่นละแถวๆในป่านู่นแหละ โอ้ น้ององค์ น้ององค์มาแต่เช้าเลยน้ององค์
มาแต่เช้าไม่ได้ครับ
โอ้ได้ฉายาใหม่เลยตัวนี้น้ององศานี่ ไม่ใช่องค์
อันนี้ที่ร้าน
เหรอ โอ้ลูกมาได้แต่เช้าเลยตอนนี้ก็6:30ครับ มาดูว่ามีกองเยอะไหมพี่เอ้ยมีฝุ่นเยอะไหมใส่กองแก้วอ่ะมีไหมไอตัวใหญ่มีไหม
ยังไม่แน่ใจนะ
ลองเคาะดูดิ อู้เทอร์โบไหม โฮเซต มันคนละอย่างกับพินิจเลย ของเซนิตโครงนี่จะเล็ก
อ๋อของเล็ก
แต่โบนี่สูสีกันแหละ
อันนี้โครงใหญ่ป่ะ
อันนี้โครงใหญ่หน่อย
จะเดินท่อเดินสุด
แต่เสียงคันนี้โหดกว่า เสียงโบเจ้ามะนาว ลองเคาะดูดิเอามือเคาะดูอ่ะ เนี่ยมือเคาะดูดิ อู้กี่วัน
ไม่รู้แล้วก็ผมกลับ2 วัน
ยังไม่ได้เคยเป่าเลยใช่ไหมเคาะดูดิ
ยัง
อู้ดีอยู่น่ะ ไม่ค่อยมีฝุ่นเลย
มันไปดักข้างบนหมดไงกองแก้วหมด
โอ้เดี๋ยวผมทำเหมือนกันเลยนี่อันนี้วิ่ง2 วันเนี่ยฝุ่นตลบเลยดู
มีไอ้นั่นแล้วมี ไอ้นั่นนะ
ถ้าเราทำกองแก้วไม่ต้องใส่กองใหญ่แบบนี้หรอกเนาะ
เอาแล้ว ได้
เนี่ย
ได้
ไม่ต้องใส่เพราะว่านู่นมันดักอยู่ข้างบนนู่นอ่ะ
พอมันดักฝุ่นแล้วก็อากาศเข้า
จริง จริงๆแล้วกองใหญ่แบบนี้ก็ไม่ต้องทำกองแก้วหรอกแต่ทำก็ดิ้งดีเลย ดีมาก
เสีย
ลดได้เยอะครับช่วยได้เยอะเลยเนี่ย ทำกองแก้วอยู่ข้างบนกระเช้าอย่างเงี้ยอยู่บนหลังคาเนี่ย ใครที่ยังไม่ทำครับทำเลย เอาพี่ได้ดูกองแก้วไหมไม่มีฝุ่นเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูครับ ตอนนี้กำลังฮิตกันเลยนะครับเนี่ย คนไทยนี่เก่งจริงๆเลยเว้ย คือเราทำให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในเมืองไทยนะครับเพราะว่าของญี่ปุ่นเขาวิ่งบนถนนลาดยางเขาไม่ฝุ่นเด้ แต่มาเมืองไทยเนี่ยวิ่งดินตามทุ่งนาฝุ่นตลบเลยครับยิ่งใส่บางฝุ่นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็เกาะฝุ่นมาตีฝุ่นมาพอตีฝุ่นมานี่ก็ตีฝุ่นมันก็คลุ้งขึ้นไปข้างบนดูดตรงนี้พอดีนี่ ปกติของเดิมมันจะอยู่ตรงเนี้ยครับหลังหัวเก๋งอ่ะมันก็ดูดฝุ่นเข้า พอทีนี้แปลงมาใส่ข้างบนนี้ มันก็ลดไปเยอะเลย เพราะว่ายังไงข้างบนนี้ฝุ่นก็ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วครับ ลดไปประมาณสัก 40% ไป 40% ก็ลดไปเยอะนะครับ ถือว่าลดไปเยอะอยู่ นี่ครับ ดีมากเลย น่าทำครับทำเลยครับ เหมือนรถผมเนี่ย ผมก็จะทำเหมือนกัน เพราะว่าของผมกองมันน้อย กองมันน้อยมันก็ต้องทำครับ เนี่ยกองเดิมเลยเนี่ย ลมปั่นไม่ทัน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงรถแล้วกันนะครับ บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศยามเช้าครับ ฟ้าหลังฝนสดชื่น แจ่มใส ฝนตกตกน้อยไปนิดหนึ่งเมื่อคืน แต่ก็พอเปียกอยู่นะครับ นี่ ผมตื่นเช้ามาเมื่อเช้าผมมาปรับดินตรงนี้ครับ นี่ ปรับดิน เอามาใส่ได้3รถเมื่อวาน เจ้าบ่อทองในที่จอดกู้เลย ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ ตรงนี้เอาไว้วนรถนะครับ วนมานี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนวนออกมานะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็จะเป็นทำเป็นดินเนินขึ้นไปหน่อยนะครับ เป็นเนินเดินเป็นให้มัน slope ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นชุมแสงนะครับ ปลูกเพื่อเอาร่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงกลางนี้ไม่มีร่มเพราะแดดเห็นไหมนู่นแดดออกมาแล้วนะแดดตะวันขึ้นแล้วปุ๊บสาดมาตรงนี้ไม่มีร่มครับ ตรงกลาง ก็เลยเอาต้นชุมแสงมาปลูกตรงกลางนี้เพื่อที่จะได้อาศัยร่มเงานะครับ ส่วนตรงนี้จะทำเป็นที่พักนะครับ นี่จะทำเป็นที่พัก ที่พักก็คือทั้งหมดนี้เลย เปลี่ยนใจแล้วตอนแรกว่าจะทำห้องน้ำตรงนี้ ห้องน้ำตรงนี้ผมไม่ทำแล้ว ผมจะมาทำตรงนี้แทน ห้องน้ำต้องมาอยู่นี่ นี่ ห้องน้ำต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะ ตรงนี้ครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เดินจากนู่นมานี่ประมาณ30 เมตร ไม่ถึงเลยซ้ำประมาณ20-25 เมตรอ่ะจากนู่นมานี่25 เมตร มันคงไม่ไกลหรอก ก็จะเอาห้องน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็ห้องพักเอาไว้ตรงนี้ ห้องให้เรานอนสักห้องหนึ่งนอนได้สัก2 คน ตรงนี้ แล้วก็ทำตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ที่นั่งเล่นตรงนี้นะ ห้องนอน เผลอๆ เผลอๆอาจจะเป็นห้องนอนของเราอยู่นู่น อยู่ติดโรงรถเลย ข้างๆนั่นเลยครับ ตรงนี้อาจจะเป็น ผมอาจจะทำห้องเล็กๆ ห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แล้วก็ติดแอร์ เอาไว้เผื่อได้มาพักผ่อนมานอนอยู่นี่นะครับ เอาไว้พักผ่อนเพราะว่าผมเอาต้นไม้มาปลูกไว้แล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นไม้แล้ว ถ้าเราเอาทำห้องปุ๊บตรงนี้ แล้วก็ <coughs> ห้องเล็กๆก็มีโซฟา มีทีวี เอาไว้เผื่อลูกค้ามาดูรถ ก็ได้เข้ามานั่งเล่นข้างในนี้นะครับกินน้ำเย็นๆ มีตู้เอเอ้ยมีตู้เย็นเล็กๆแค่เครื่องหนึ่งเอาไว้ข้างในนะ คือบ่ <laughs> โครงการที่วางไว้ แต่ก็โครงการที่ทำที่คิดไว้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำพรวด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 ทีเดียวเลยนะครับ เราไม่ใช่คนมีตังค์เราต้องค่อยๆไปครับ ไม่ใช่ว่าจะพูดแล้วก็ทำทีเดียวปรืดเลย เห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ผมก็เริ่มออกใบแล้ว ถ้ามีเงินไม่ยากครับ มีเงินไม่ยาก แต่เราก็ไม่ค่อยมีเงิน เราเริ่มต้นจากศูนย์ครับ ผมก็เริ่มต้นจากนู่นแหละหกล้อขับหกล้อวิ่งดินนั่นเหมือนกันนะครับ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็อดออมเก็บหอมรอมริบมานะครับ นี่ ต้นไม้ก็เริ่มออกแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับเพื่ออนาคตอาจจะเป็นไปได้เนาะใครจะไปรู้ล่ะ เราก็ซื้อรถขายอยู่แล้วเผื่อเรารุ่งนะครับเผื่อบางช่วงเราอาจจะรุ่งนะครับ คนเราก็ต้องมีทั้งดวงขึ้นดวงลงนะครับ ช่วงดวงตกนี่โอ้โหแย่มากเลย ผมเชื่อว่าหลายๆ คนเคยจะเป็นคงจะเป็นนะครับ ช่วงกำลังรุ่งเนี่ยทำอะไรก็ดีทำดีมาก เงินนี่เข้าแบบสะพัดเลย พอช่วงที่เราดวงเราตกนี่แทบไม่มีจะกินเลยครับลำบากมากทำอะไรก็แบบไม่ได้ทำอะไรก็ขาดทุนทำอะไรก็ยาก หาเงินก็ยาก ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เป็นนะครับ ผมว่าต้องมีทุกคนแหละ ดวงขึ้นดวงตกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำไป มุ่งมั่นทำไปทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มุ่งมั่นต่อไปอย่าไปย่อท้อ จงดูคนที่เขาลำบากกว่าเรานะครับ จงดูคนที่เขาลำบากกว่าเรา คนล้มอย่าข้ามนะครับ ล้มแล้วต้องลุกขึ้น ลุกขึ้นสู้ นะ นี่ครับ ผมก็ภูมิใจนะ ผมทำได้ขนาดนี้เนี่ย ภูมิใจนะเนี่ย ไม่ได้เอาเงินพ่อแม่ ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่มาทำนะครับ เป็นจาก น้ำพักน้ำแรง จากการบริหารการวางแผนของเราครับ ถึงจะมาได้ ขนาดนี้นะครับ เนี่ยภูมิใจนะ มีได้ถึงขนาดนี้ครับ นี่ ถึงจะเป็นหนี้ก็เถอะ <laughs> ถึงจะกู้มาก็เถอะ เอ้า โอ้ย ครับสำหรับคนที่ ตอนนี้ลำบาก ท้อแท้จงสู้ต่อไป จงมองคนที่เขาลำบากกว่าเรา แล้วเราก็จงสู้ต่อไป ดูคนพิการนั่นน่ะ เขายังสู้เลยเห็นไหมบางคนขาขาดแขนขาดเขาก็ยังสู้ทำมาหากินเลย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำก่อน สวัสดีครับผม ฝุ่นเยอะปะ ฮะ โอ้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีฝุ่นเลยนะ
ไม่ค่อยมีฝุ่นเลยพี่
เออ เอ้ย ไม่ค่อยมีว่ะ โอ้ ไม่ค่อยมีฝุ่นเลย โอ้